ครับผมตอนนี้ ทีมงานเรากำลังทำการขยับรถนะครับ กำลังขยับรถเพื่อที่จะลงเวทีนะครับกำลังสิลงเวทีครับพี่น้องตอนนี้ สิบโมงครึ่ง โดยประมาณครับ <coughs> อากาศ ร้อนๆลมเบาๆ เหนียวๆจักหน่อยครับ ตอนกลางเว็น กำลังจัดที่จอดรถเพื่อที่จะลงเวทีนะครับ สิไปแล้ววะนี่
เกือบแม่เกือบแม่ โอ้ยตีนเลยไปคืบนึงคุณ คุณหน้าดำเบิด
อิหยัง โอ้ยดำกับเกือบคือเก่านั่นล่ะ
ใส่เกือบตีน ตีนเลยไปสองขอมือยังเอาไปใส่ของเฮาอยู่
มันนุ่มดีเนาะ
แล้วก็ดำพ่อมาในส่วนดำมาเอาไปท่าขี้หมูไว้บัดนี้
อันนี้ <laughs> หน้าคือเป็นคราบเป็นคราบอยู่นี่
แล้วแม่ก็สิบอกพี่กุ้งว่าน้ำเฮาอยู่นี่พี่กุ้งกินเลย
คราบคราบครีม
มันห่อนตัว
แล้วน้ำแข็งมาใส่กินมันไปใส่
เอาแม่
ไปซอกุ้งนั่นแหละจะมันไปใส่บ้าง
แม่ก็โทรหาเราก็ได้
กระเป๋าตัวเอง น้ำอยู่นี่น้ำเขาไม่ปีกินได้เลยว่าสั่น น้ำซ่าของแก้เขียวน้ำเปล่าน้ำกาแฟมันนี่แม่นเหมือนเลย ขอบคุณค่ะไป
โอ้ยไป ย่างห่างก่อนแม่ ตากแอร์จะเข้าก่อนครับ
ไปไปไปตากแอร์ ใส่เงินไป
เงินบ่มี
อ่า
ของนางเอกมีหลายอยู่ หลายล้านอยู่ของนางเอก ไป นี่ครับผมทีมงานเรา นอนอยู่ในโดม หมองคน เบิ่งนี่แหละ หยุด
เห็นเหรอ เหรอ
เรากำลัง
คอยมองอีหยังล่ะมันจะบ่ผิด
เรากำลังจะไป ห้างอะไรนะซีคอน ซีคอนอะไรสักอย่างนี่แหละ อยู่ใกล้ๆนี่ประมาณสองกิโลเมตรครับ
ถ้าข่อยมองอีหยังผิดข่อยให้อย่าเตะข่อยเลยเอา
หยุด หยุด
เออ
<coughs> ร้อนๆแบบนี้เราต้องหาที่หลบร้อนนะครับ ย่างไปทางไหน รถคือหลายเถอะ โอ้ร้อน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  มาเท่าสามนโมโหหาย รจนาได้เลือกคู่เด้ละนอ เห็นแล้วนะอดสู้เอาบักดำเด้อผู้ให้มันขายหน้า หมู่ประชา สามสิบเมษาสาวน้อย หนึ่งพฤษภา เต้ยอภิวัตรกระต่ายพรรณนิภา สามสิบหนึ่งสาม โอ้งานมีสามวันนะครับผม พี่น้องอ่อนนุชสี่สิบหก <coughs> อยู่หม่องวงเวียนนะครับหม่อง หอนาฬิกา ย่างไปบ่แม่
ย่างไปจังไหนนั่งรถทัวร์มันทั่วโดยสารอยู่ตรงไหนก็ข้างไหนบ้านนี่
บ่
มันลงสู่เราดีๆนอนอยู่
แดดร้อนร้อน
รอแท็กซี่ตัว
เย็นคอนจะลาโลกนี้ค่ะ ใส่ละแท็กซี่
อืมรอสิออกไปปากทาง
ว้าวว้าวว้าว อนุสรณ์หอน้ำบาดาล หมู่บ้านมิตรภาพ สองพันห้าร้อยสิบ แม่เอิ้นรถมาบ่ เจ้า
จอดแล้วนี่ไง
เออเห็นพอดี นี่ไง
เออรถมาอหย่างควักเอาตัว
แท็กซี่ แท็กซี่มาแล้ว มาแล้วแท็กซี่คันใหม่ หากินหลังพวงมาลัย ส่งคนไปตามสายเส้นทาง
ลูกให้ที่คลิปอยู่นั่นแหละ โอ้ย
บอกเพิ่นแล้วบ่
บอกตัวบ่บอกคุณมาสนิทกัน เมียชาร์จแบต
และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ซีคอน ซีคอนพระนคร <coughs> เสียงอาจสิออกดังแน่ครับ เนื่องจากบ่สบายมาสี่ห้าวันแล้วพี่น้อง ต้องขออภัยในความไม่สะดวก โอ้ย โอ้ย สีนี้มันสิบ่ดำบ่ ต้องหาสีเข้มๆ เอาละครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงห้างซีคอนแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ